Happy birthday ไว้พอนั่งดูนะ ครับขอ ให้กำนันนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ในเส้นทางนี้ ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายนะครับไทยโย ไทยโย ไทยโย
เปิดปมสังหารสารวัตรศิวกร ตำรวจทางหลวง ถูกหน่องท่าผาลูกน้องคนสนิทกำนันนก ยิงดับกลางงานเลี้ยงที่บ้านของกำนันนก ในจังหวัดนครปฐม นอกจากนี้ยังมีตำรวจทางหลวงได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย เมื่อช่วงกลางดึกวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา จนเป็นที่มาของงานเลี้ยงเลือด ด้านตำรวจเองก็ไม่นิ่งนอนใจลงพื้นที่ไล่ล่าหน่องท่าผาและกำนันนกทันทีผ่านไปไม่ถึงวันในที่สุด ด้านกำนันนกก็เข้ามอบตัวในวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมแต่เจ้าตัวก็ยังคงให้การปฏิเสธ ขณะเดียวกันทางด้านตำรวจก็ยังคงติดตามไล่ล่าหน่องท่าผาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็พบตัวหน่องท่าผาอยู่ที่โรงเจร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ก่อนเจ้าหน้าที่จะนำกำลังเข้าไปปิดล้อม แต่หน่องไม่ยอมจำนนง่ายๆทำให้เกิดเหตุปะทะ ก่อนเจ้าหน้าที่จะตัดสินใจทำการวิสามัญหน่องท่าผาในที่สุด ขณะที่ทางญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต โดยภรรยาของนายหน่องก็เปิดใจเล่าทั้งน้ำตาเชื่อว่าที่นายหน่องลงมือยิงตำรวจทางหลวงนั้นไม่ใช่แค้นส่วนตัว
เขาได้ติดต่อเราไหมตอนที่เขาหนีไปอ่ะ เขาได้โทรหาเราไหม ไม่ติดต่อเลยเหรอ แล้วเราได้โทรหาเขาไหม
ที่ผ่านมาสามีจะไปที่บ้านของกำนันนกทุกวัน
อ๋อโทรไม่ติดใช่ไหมครับ
แถมไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด
ไม่ติดใจค่ะ ก็เชื่อว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของตัวเองอ่ะ
อืม
ใช่
อืม
คงไม่ใช่เรื่องของตัวเองแน่นอนเราพูดอะไรไม่ได้หรอก
เขาเดินทางไปหากำนันนี่บ่อยไหมครับ
ไปทุกวันนะช่วงหลังเนี่ย ทุกวันเลย
อืม ทุกวันก็คือในรอบเดือนหรือ2 เดือนหรือยังไงครับ
ใช่ค่ะ
รอบเดือน อ๋อเขาแบบเดินทางไปบ่อยเลยเขาได้บอกกับเราไหมครับว่าแบบเขาเดินทางไปทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็บางทีก็ ไปก็อยู่ที่บ้านเขาน่ะไปแล้วเวลาเขาไปไหนก็ไปกับกำนันอะไรอย่างเงี้ย
ถึงแม้จะมีการวิสามัญลูกน้องคนสนิทไปแล้ว ทางด้านกำนันนกก็ยังคงไม่มีท่าทีที่จะยอมรับ ยังคงยืนยันว่าเหตุยิงตำรวจทางหลวงนั้น เป็นเพียงการตัดสินใจของลูกน้อง ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองแต่อย่างใด ก่อนเจ้าหน้าที่จะพาตัวกำนันนก เข้าสอบปากคำต่อที่กองปราบ เมื่อครบกำหนดคุมตัว 48 ชั่วโมง ก็จะนำตัวไปฝากขังต่อในวันพรุ่งนี้ แม้กำนันนกจะยังคงยืนกรานปฏิเสธอยู่เหมือนเดิม แต่ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่ โดยเฉพาะคำให้การของพยาน ล้วนแต่เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่า กำนันนกนั้นมีพฤติการที่น่าสงสัย ซ้ำในขณะที่เกิดเหตุก็ยังมีอาการมึนเมาอย่างหนัก นอกจากนี้ยังพบหลักฐานในที่เกิดเหตุหลายอย่าง โดยเฉพาะหลักฐานจากภาพวงจรปิด ที่มีร่องรอยการรื้อ การถอดเซิร์ฟเวอร์ ทั้งภายในบ้านและบริเวณโดยรอบ ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าจะมีการกระทำดังกล่าวจริงหรือไม่ เพราะอาจเข้าข่ายกระทำผิดฐานทำลายพยานหลักฐานทางคดี ล่าสุดนายอำเภอเมืองนครปฐมฟันดาบ สั่งพักงานกำนันคนดัง หวั่นยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน จากประเด็นดังกล่าวก็ทำเอาหลายๆคนอดสงสัยไม่ได้ เพราะจากข้อมูลของพยานดันพบว่า ภาพในงานเลี้ยงเลือดดังกล่าวนั้น มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่งร่วมโต๊ะอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ทำไมยังเกิดการทำลายหลักฐานเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดได้
นะก็ผมสรุปแล้วกันขอให้
ทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ตรงนั้นถึงไม่ลงมือจับคนร้ายในทันทีหรือนี่จะเป็นการรวมหัวกันระหว่างกำนันนกและเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ท่านกำนัน มีความสุขสุขภาพแข็งแรง พวกเราก็จะคอยดูความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าครับขอบคุณครับ
ซึ่งตำรวจผู้ร่วมชะตากรรมกว่า 20 นาย ถูกเรียกมาสอบสวนเป็นที่เรียบร้อย ปมที่ขัดแย้งกันคืออะไรกันแน่ หรือมูลเหตุที่แท้จริง จะมาจากความไม่พอใจ ที่สารวัตรแบงค์ไม่ยอมช่วยสับเปลี่ยนตำแหน่ง ให้ญาติสนิทของกำนันนก จากสายตรวจรถวิทยุ เป็นสายตรวจจักรยานยนต์ ตามที่พยานได้ให้การไว้หรือไม่ ซ้ำยังรวมไปถึงความรวยที่น่าสงสัยของกำนันนกที่มีรายได้หลักพันล้าน แถมยังมีบ้านพูลวิลล่าสุดหรู พร้อมรถหรูมูลค่ากว่า 25 ล้านบาท เป็นกำนันนี่รวยขนาดนี้เลยเหรอ คำถามที่ตามมาคือ ระดับผู้นำท้องถิ่น
ขอ
มีอำนาจสั่งเจ้าหน้าที่รัฐ
ให้กำนันนะครับ
ปรับเปลี่ยนตำแหน่งมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนหรือไม่
สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ในเส้นทางนี้
และเรื่องนี้
ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายนะครับ
ใครอยู่เบื้องหลัง